พระธรรมสดุดี บทที่หนึ่งร้อยสามสิบ รอคอยการไถ่จากพระเจ้า ข้าแต่พระยาเวห์ ข้าพระองค์ร้องทูลพระองค์จากที่ลึก ข้าแต่องค์เจ้านาย ขอทรงฟังเสียงของข้าพระองค์ ขอเงี่ยพระกรรณฟังเสียงวิงวอนของข้าพระองค์ ข้าแต่พระยาเวห์ ถ้าพระองค์จะทรงบันทึกความชั่วไว้ ข้าแต่องค์เจ้านาย ผู้ใดจะยืนอยู่ได้ แต่พระองค์มีการอภัย เพื่อคนจะยำเกรงพระองค์ ข้าพเจ้าคอยพระยาเวห์ จิตใจของข้าพเจ้าคอยอยู่ และข้าพเจ้าหวังในพระวจนะของพระองค์ จิตใจของข้าพเจ้าคอยองค์เจ้านาย ยิ่งกว่าคนยามคอยเวลารุ่งเช้า ยิ่งกว่าคนยามคอยเวลารุ่งเช้า อิสราเอลเอ๋ย จงหวังในพระยาเวห์ เพราะในพระยาเวห์มีความรักมั่นคง และในพระองค์มีการไถ่อย่างสมบูรณ์ และพระองค์เองจะทรงไถ่อิสราเอลจากความชั่วทั้งสิ้นของเขา